สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรับชมคลิป สิบสอง ราศีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยหมออ้อยนักพยากรณ์ไพ่นาคราชศาสตร์ทางดวงดาว ขอสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับทุกท่าน ที่เข้าชมคลิป สิบสอง ราศีประจำเดือนนี้และทุกๆเดือน ที่ทำคลิปในช่อง YouTube ช่องชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา เปิดศักราชใหม่เปิดทรัพย์รับโชค ร่ำรวยปังๆกันทุกคนนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บมีความสุข เจริญรุ่งเรืองในทุกด้านสุขภาพแข็งแรง สมมุ่งสมมาตรสมปรารถนา สมศีลสมธรรมสมร่ำสมรวย สมสวยสมงาม เงินไหลนองทองไหลมาหลั่งมาท่วมท้นหลั่งล้นมากหลาย ฉับพลันทันทีฉับพลันทันทีโอมสโหมรวย ร่ำรวยทุกวินาทีสนใจดูดวงชะตาราศีกับหมออ้อยและเสริมดวงชะตาบูชาดวงพิชัยสงครามกับหมออ้อยได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ ไอ ดี ไลน์ punyawat dot oil ขอบคุณสำหรับการติดตาม ชาวลัคนาราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน การงานคนที่ทำงานประจำในช่วงต้นเดือนนี้นะคะ ชาวตุลจะมีคนอิจฉาริษยามากกว่าเดิมเลยนะคะ คือโดนเพ่งเล็งอะค่ะ ศัตรูของท่านนะคะจะหมั่นไส้ โยนความผิดให้กับเรา แล้วก็ทยอยรังแกนะคะ ไม่ใช่รังแกติดๆกันนะคะ ทยอยค่ะนะคะ แล้วก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีตุลตอนนี้นะคะ บุญกุศลนะคะ คุ้ม คุ้มครองท่านอยู่บารมีสูงขึ้นจากเมื่อก่อนนี่ท่านไม่ค่อยทำบุญนะคะ ตอนนี้ก็อาจจะทำบุญมากขึ้นก็ได้ บุญกุศลคุ้มครองตัวท่านอยู่ ก็เรียกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้ามารไม่มีบารมีก็ไม่เกิด มีคนมาชวนไปทำงาน เพราะเขาเห็นผลงานอาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรือคนที่เรารู้จักให้ไปทำงานด้วย มีโอกาสที่มีชื่อเสียงในสายงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคยเคารพนับถือจะเข้ามาช่วยเหลือผลักดันท่านนะคะ ชาวตุล จากงานที่ทำอยู่เป็นประจำยังยากเลยมีงานเสริมเข้ามาอีกคือร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนงานจะเริ่มขยับตัวดีขึ้น และก็มีคนสนับสนุนก็ทำให้ชาวตุลเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ ความสำเร็จต่างๆรอท่านอยู่ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลให้ระวังนะคะ ศัตรูผู้หลักผู้ใหญ่ ในที่ทำงานกลั่นแกล้งท่านได้นะคะ ในปีนี้จะจัดการมากกว่าเดิม คือจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจัดการเล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้จัดเต็มเลยค่ะ ต้องแก้ไขด้วยนะคะ เปลี่ยนรีโนเวทกิจการทุกสิ่งทุกอย่างของท่านให้มันดูแล้วมันดีขึ้น คือปรับเปลี่ยนนะคะนะคะ แล้วก็พอมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงขึ้นแล้วใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแจมเพื่อที่ จะปรับรีโนเวทไองานที่ท่านทำให้ดีขึ้นแล้วมันก็จะเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวเลยนะคะชาวตุลมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ง้อเขาหน่อยยอมยอมเขาหน่อยนะคะชาวตุลอย่าไปงัดข้อกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเอาน้ำเย็นเข้าลูบไว้ทั้งๆที่ท่านก็อึดอัดอย่างแสนสาหัสนะคะแต่ก็ต้องยอมในลักษณะการงานมันจะได้ ราบรื่นและไปได้ด้วยดีค่ะการเงินปีมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีค่าใช้จ่ายเยอะมากต้องบริหารจัดการหมุนเงินเข้าออกรายรับรายจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเกี่ยวกับงานตกแต่งต่อเติมปรับปรุงมีโอกาสได้เงินคงค้างจากของเก่าด้วยนะคะคือคงค้างเนี่ยหมายความว่าค้างท่านมาตั้งนานแล้วแล้วอยู่ๆก็เอาเงินมาจ่ายให้ท่านหรือใช้คืนประมาณนี้นะคะช่วงกลางเดือนเงินก็จะเข้ามาหมุนอย่างต่อเนื่องเลยเงินพิเศษจากการงานและเงินจากการที่ท่านทำงานประจำอยู่แล้วก็เงินพิเศษด้วยนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับชาวตุลอีกแล้วนะคะการเงินเริ่มคึกคักขึ้นนะคะความรักคนโสดเดือนนี้มีข่าวดีเรื่องการเริ่มต้นใหม่คนอายุมากกว่านะคะ คนคนที่ ท่านรักท่านคบอยู่หรือว่าจะเป็นคนที่คบหาดูใจกันนะมาแบบเหมือนคลื่นวิทยุเลยค่ะมามาไปไปหายหายนะคะมาเร็วไปเร็วนะคะสำหรับคนโสดเพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่เข้าอกเข้าใจอาจจะเข้าอกเข้าใจกันได้ดีแต่ความผันผวนเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายคบหาดูใจกันแบบมามาหายหายสำหรับคนโสดคือถ้าท่านมีแฟนอยู่แล้วท่านจะไปหาแฟนของท่านก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปมามาหายหายแวบแวบนะคะเหมือนนินจาเลยนะคะก็มันเกิดขึ้นจากความผันผวนทั้งสองฝ่ายทั้งตัวคุณและตัวแฟนคุณนะคะคนโสดต่อไปคนมีคู่เดือนนี้บรรยากาศดีเหมือนตอนคบกันใหม่ๆวางแผนทำอะไรใหม่ๆร่วมกันมีแรงกระตุ้นที่ดีนะคะชาวตุลจะพัฒนาความรักมากขึ้นพอสมควรนะคะสำหรับคนมีคู่ข้อควรระวังชาวตุลจะถูกใส่ร้ายป้ายสีนินทาลับหลังแทงข้างหลังอะค่ะศัตรูเพ่งเล็งแล้วก็มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะทำบุญให้กับดวงวิญญาณเด็กที่แท้งถ้าคุณเคยมีแฟนและเคยทำแท้งลูกแฟนคุณน่ะนะคะไม่ใช่ตัวคุณถ้าคุณเป็นผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้หญิงถ้าเคยทำแท้งคุณก็ทำบุญนะคะให้กับดวงวิญญาณเด็กที่แท้งวิญญาณติดตามอยู่นะคะทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะหมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กด subscribe หมออ้อยด้วยนะคะทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีช่วง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพร ปีใหม่ให้กับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านพบกับความมั่นคงมั่งคั่งมีโภคทรัพย์เข้ามาจนประมาณไม่ได้ด้วยบุญกุศลที่สร้างสวัสดีค่ะ